With respect to the building area component นะครับ เมื่อกี้เราว่าด้วยเรื่องอัตราการไหลต่อคนไปละ ตอนนี้ลองมาดูไอ้เรื่องอัตราการไหลต่อพื้นที่บ้างนะครับ ไอ้ที่บอกว่า standard มันมีสองเลขใช่ไหมอัตราต่อคนกับอัตราต่อพื้นที่ใช่ไหม เมื่อกี้พูดต่อคนไปละ คราวนี้มาดูต่อพื้นที่บ้างนะครับ With respect to ก็เป็นสำนวนที่เจอบ่อยๆนะครับ With respect to ก็คือเอ่อเหมือนกับ corresponding to with respect to เงี้ยก็ที่เกี่ยวข้องกับอัตไอ้ส่วนประกอบที่เป็นอัตราต่อพื้นที่เนี่ยนะ ตัวข้อกำหนดเอาใหม่นะ วัตถุประสงค์ของตัวมาตรฐานเนี่ยนะครับที่ที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะ มันนำไปสู่อัตราการระบายอากาศต่อพื้นที่นะครับ ซึ่งมีพื้นฐานการคิดอยู่บนงานอยู่บนมุมมองของการวิจัยของคนใช้อาคารเนี่ยว่าอาคารนั้นน่ะจะต้องเป็นอาคารที่มีมลพิษต่ำโอเค เอาใหม่นะ เดี๋ยวกำลังพยายามเรียบเรียงเป็นภาษาไทยกระชับกระชับก่อนนะสำหรับไอ้เรื่องอัตราการระบายอากาศต่อพื้นที่นะเช่นต่อตารางเมตรหรือต่อตารางฟุตเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานความคิดที่ว่าเอ่อต้องทำให้คนน่ะรู้สึกว่าอาคารนั้นน่ะมันมีมลพิษต่ำคือประมาณว่าถึงพื้นที่นั้นไม่มีคนประจำไม่มีคนใช้งานประจำอยู่ในพื้นที่นั้น หรือไม่มีคนนั่งทำงานประจำอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเรายังคงต้องมีการระบายอากาศอยู่เพื่อให้คนน่ะเขามี perception น่ะคือมีมุมมองหรือมีความรู้สึกว่าอาคารนั้นน่ะมันมีมลพิษต่ำโอเคไหมครับพอพอนึกภาพออกเนาะคำนี้จริงๆเป็นคำที่สวยนะ perceive เนี่ยนะ perceive กับ perception เนี่ยอันนี้คำนามเนาะแล้วก็เอ้ยอ่าคำนามแล้วก็ verb ก็เป็นอย่างนี้เนาะ perceive เนาะก็แปลว่ามองอ่ะจริงๆมันแปลว่า see นี่แหละแปลว่ามองนี่แหละ S E E C นี่แหละนะครับที่แปลว่ามอง แต่อันนี้ก็เป็นศัพท์สวยกว่านะมันไม่ใช่มองแบบด้วยตาอย่างเดียวไงมันเป็นมองหรือว่ารับรู้ด้วยประสาทสัมผัสอื่นๆนอกจากตาด้วยอย่างเงี้ย perceive นะครับแปลว่ารับรู้นะครับเอ่อ perceive perception นะครับอ่ะแน่นอนล่ะครับว่าไอ้การระบายอากาศเนี่ยนะมันสามารถสูงกว่านะครับ exceed คือสูงกว่าไอ้ค่า minimum requirement ได้แหละคือมาตรฐานกำหนดว่าต้องระบายอากาศเท่านี้เนี่ยโอ้ยเราเราเราเพิ่มได้นะเราเราระบายอากาศมากกว่านั้นก็ได้ยิ่งดีด้วยซ้ำไปนะครับ ไอ้การระบายอากาศที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะก็แสดงให้เห็นว่ามันให้มันมีประโยชน์มันมีข้อดีนะครับ ต่อสุขภาพของผู้ใช้อาคารนะครับ ต่อความสบายนะครับ แล้วก็ต่อ productivity คือเหมือนกับพอคนรู้สึกสบายนะครับ เขาก็ทำงานได้มากขึ้นไงใช่ไหมครับทำงานได้ปริมาณมากขึ้นมี productivity มากขึ้น อันนี้ภาษาไทยก็เรียกผลิตภาพเราก็จะมีเนี่ยทำงานได้มากขึ้นนะครับตราบใดที่นะครับ as long as ตราบใดที่อากาศนั้นน่ะมันสะอาดแล้วก็แห้งนะครับอ่ะอันนี้เขาพูดในข้อดีนะ คือถ้าเกิดเราระบายอากาศในอัตราที่มันสูงกว่า standard เนี่ยเออมันก็ทำให้คนมีสุขภาพดีแน่ๆ สบายแน่ๆ แล้วก็ตราบใดที่อากาศมันสะอาดและแห้งเนี่ยนะเออ productivity เราก็จะดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในมุมเสียก็คือ ถ้าเราเอาอากาศภายนอกเข้ามามากขึ้นอ่ะมันจะเปลืองพลังงานในการปรับอากาศนะครับ อย่างประเทศไทยที่เป็นอากาศร้อนชื้นใช่ไหมโอเค เราหวังดีเราอยากจะเอาอากาศสะอาดเข้ามามากๆเนี่ย แต่ว่าเราก็เอาความร้อนเอาความชื้นเข้ามาด้วยเนาะมันก็จะไปเป็นภาระในการปรับอากาศนะมันก็จะทำให้แอร์เรากินไฟมากขึ้นด้วยนะอ่าแต่แต่ตรงนี้เขาก็พูดในข้อดีแหละนะครับ แต่ข้อเสียเราก็ต้องเออพอนึกเอาเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ